เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มน้อยร้อยเกิน V2 เอ้ย V3 นะทุกคน
ที่สาม <laughs>
V3 V3 พูดผิดขออภัยด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมรีบ <laughs> รีบรีบเล่นเกิน มา ลุยกันเลยดีกว่า
เลยก็เรียกว่า Let's
เอา
go เอ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปลุย ก่อนจะไปลุยก่อน คุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ จะให้ผมโชว์ปืน V115 ที่โคตรโดนกระสุนนี่คือกระสุนอะไรไหมอาชิรู้ตัวไหม เดิมอ่ะ เป็นทางกระสุน500นัดอ่ะที่ข้อเสียก็คือ damage ตกต่ำนะครับ
แต่วันนี้ผมไม่เล่นลูกซองนะพี่
ลองดู
แต่ผมจะเล่น SMG
อันนี้บอกเฉยๆว่ามันแบบว่ามันโดนนะ
ไป
ไป ลุย
เอาไอ้นี่ได้ไหม เอาเป็นยึดจุด ABC อะพี่ แล้วก็เลือกเป็นด่านคอสไฟอะ
เออได้ ส่งดูแล้วก็ได้ ที่ช่วงนี้คอนฟันมันฮิตนะ
ผมจะลองดูนะทุกคน sniper
เออ
พร้อมยัง ไม่ แล้วพี่เปลี่ยนยัง
มันยังไม่โหลด
เปลี่ยนเป็นไอเนี่ย เปลี่ยนเป็น Domination
ผมไม่เชื่อหรอ
เออ ใช่ ใช่พี่
รอได้ไหม เดี๋ยว พี่ดูตัวก่อน
ขอยึดจุดก็ได้ เอาเป็น Domination
เอาก็ได้ ไปจูนได้
คลิป1 นาที 50แล้วทุกคน <laughs> 2 นาทีแล้ว ไวแท้วะ
ไม่ไหว ไป แต่คราวนี้จะ
ไอโปรแกรมอัดผมมันขึ้นเป็น2
ไอ้นี่ก่อนว่าจะ
นาที 9 วิ
แต่ว่าลองแบบว่า แต่พี่ถนัดก่อนนะ ก่อนเอถนัดใช่ไหม <laughs> นี่คือ
แล้วเมื่อไหร่พี่จะกดเปลี่ยนเป็น Domination
เดี๋ยวจะให้นะ
โอ้โห Hard Point
มันดูได้แบบนี้เหรอ ผมเนิร์ส
พี่ อย่าเอา Hard Point มา เอา Domination มา งั้นพี่เอาสิทธิ์หัวหน้าห้องมาให้ผมมา <laughs> เดี๋ยวผมเลือกเองมา ผมจะได้เลือกถูก
ไม่ใช่
ชื่อนี่
ไปโอเบต่อไปชุด
จะพยายามถ่ายคลิปไม่ให้นานนะทุกคน
ของโคตร
โอ้โห 3 นาที
ไป
แป๊บเดียว3 นาทีแล้วพี่ <laughs> บอกจะไม่ให้นาน ตามเมื่อกี้ก็10-20 กว่านาทีแล้ว ผมปรับกราฟิกสูงหรือต่ำวะเนี่ย
โอ้ย
โห
โอ้
มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
เกิน
Domination.
จ้าเสนอเกิน อ่า
Capture the objectives.
ตัวเอาเชิญ
Enemy taking Alpha.
สองพี่
We captured C.
อาชีเล่นก่อนนะ ต่อแล้วมีศัตรูฝั่งไหน
อุ้ยจะตายจะตาย
ปั้ง sniper จ้า เฮ้ย
โอ้ย กดผิด
โอ้
เล็งไวมาก
มาด้วย
มันหันจอไวมากทุกคน โทรศัพท์ เล่นในมือถือแล้วมัน
อุ้ยระยะไกลก็ได้วะ
ไม่เหมือนกับใน iPad สวยงามครับพี่ ระยะไกลก็ได้
เออ
ใกล้ก็ดี สุดยอดมาก
เฮ้ยมีปืน โอ้ย วันคิววันช็อตเลยนะไอ้ท่าเนี้ย โต
UAV recon standing by.
UAV เลย
Repeat, UAV recon is standing by.
โอ้ยแรง แรงเลยนะ โอ้โหวันคิววันช็อตเลยชัดๆเฮ้ยเดี๋ยวก็เป็นกระสุนพี่ ใกล้จะหมดแล้ว
We've taken the lead. SAM turret ready for deployment.
มีไหม มีไหม เฮ้ยมุมนี้ก็ดีเฮ้ยไอ้เกือบจะได้
ปั๊มคิวเรื่อยๆ
เกือบจะไม่รอดอ่ะ
ปั๊มคิวเรื่อยๆครับทุกคน <laughs> ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกำลังปั๊มคิวเรื่อยๆนะครับ
UAV online.
โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้โห คุณ ผู้ชม
We've taken the lead.
ผมกำลังปั๊มคิวเรื่อยๆ
ปั๊มเลย
โอ้
Friendly nuke is ready.
อันนี้ฝึกไว้ก่อน เดิน
นี่นิวเคลียร์มาแล้วทุกคน
Warning, friendly nuke has been launched.
อ่ะ
Repeat, friendly nuke has been launched.
ได้นิวเคลียร์เฉย ได้แล้วทุกคน
แม่ โอ้ย
เรียบร้อย
โอ้ถ้าจ้าสดคือ
UAV online. Ready.
เฮ้ย
Swarm activated.
สุดยอด
เอาใช่อันนี้มงลงอันนี้ผมเล่นอันนี้ขอเล่นมงหน่อยนะ โอ้
เรียบร้อย เก็บหมด
Nice work. Get ready for the next round.
เดี๋ยวช่วยเหลือมา
โอ้โห 29 ตัว โอ้โห
อืม
Capture the
อร่อย
โอ้โห ได้ไงวะเนี่ยทุก
objectives.
คน
Enemy taking C.
ผม ทำได้ยัง
Enemy has
ได้
ไงทุกคน
Charlie.
ไงวะ
SAM deployed.
กินสุดไหนว่าอร่อยวะ อร่อยเชียวเลยคนนี้
อร่อยเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อืมอร่อย
โอ้ยชนะใสๆเลยพี่
อืม นี่ผม ฝั่งนี้ นะครับ
Capturing Bravo.
โอ้ยฝั่งนู้นร้องโปรแล้วมั้ง
นี่
We captured Bravo.
ฝั่งนู้น
มีคนหนึ่งพี่
เขาร้องโปรแล้วมั้งพี่
เฮ้ยขวา ขวาขวา
We've taken the lead.
โอ
เรียบร้อย
้
เอาไม่โดน เออโดน เออโดนแล้ว <laughs> กว่าจะยิงโดนได้
โดนเฮ้ย headshot แม่นด้วย
เรียบร้อย เต็มเต็ม
ยิงแบบ ปึ้งคือบทศึก ผมก็คือ บทศึกเอ้าสอง ยิงหัวไม่แม่น เดี๋ยวเป็นเจ็บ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 
เต็มหัว เป็นไงครับทุกคนเต็มหัวเรียบร้อย
เต็มหัวอร่อย <laughs> ยิง อันนี้เขาให้อะไร เดี๋ยวพี่ไม่พอ
Taking the lead.
อ้าว
Friendly deployed chopper gunner.
จัด
เอ้ยใครยิงหลัง้
เย บอกพี่เองพี่ช่วยให้ พี่ช่วยให้
อ๋อไอ้นี่นี่เอง
พี่ไม่มีเลย ผมก็จะก่อน
โอ้ยยิงอะไรเนี่ย <laughs> ผมยิงอะไรเนี่ยทุกคน
เนี่ยนะ
อ่ะโดนลัด
<laughs> อ่ะบอกเขาว่า พี่เห็นพี่เห็นความ
โคตรแม่น
เอ้ยแสงแม่นเกินแม่น
แม่นเกิน
ยิงหัวติด
ผมเล็งได้ไงวะนั่น
คมจัด
โอ้โห
<laughs> พี่อยู่ด้านบนอ่ะ
ง่ายกว่าใน iPad อีก
อืม
<laughs> คมจัด ผมเริ่มชินแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหโคตรคม คมจัดเลย โอ้โห
Just another day.
โอ้โห
Good job.
54 ตัว โอ้โหทุกคน54 ตัวคือมันโหดเกินไปไหมทุกคน โห มา สุดยอด นี่ ผมมีท่าอยู่แค่นี้ทุกคน มี3ท่า เอ้ย4ดิ นี่แล้วก็มีท่านี้ด้วย
อืมอืม
โอ้โห 9 นาที สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ <laughs> เอ้ยผมปิดคลิปก่อน แล้วก็สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ผมอยากผู้ติดตามครบ 50 คนเร็วๆ จะได้ไลฟ์สดนะครับทุกคน
อืม
สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ